เจ๊คุณเวียมา Amazing Thailand แดนอีสาน
เนี่ยไหนเนาะจ้ามื้อนี้
ฮะ
เนี่ยไหนเนาะ
สิกินข้าวเช้าจ้า
อันนี้มันอันนี้มันอะไร
กับหยังล่ะ
ไข่
เอา
หนึ่งฟอง แล้วก็กล้วยสองใบ
เออกินหน่อยแท้
ฮะ
กินหน่อยแท้
ลดพุง
รถบุ เบิ่งหมูเพิ่นกินแน่พุ่นหมูเพิ่นกินก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวพุ่นพุ่นร้านก๋วยเตี๋ยวอันดับหนึ่งของเสียงมีหกพุ่นเจ๊พูน
ก๋วยเตี๋ยวอย่างน้อน้ำซุป
เจ๊เจ๊พูดยังเกาะ
น้ำซุปกระดูกหมา
เจ๊พูดยังเกาะ
บ่พื้นมูเมพูนค่ะ
เอาอาหารรส
จงอ่างถ้าฉันมาว่าปรุงน้ำซุปก๋วยเตี๋ยว
รสอันรสอันนั่นแหมลดความอ้วนแหม่จะเฮ็ดจังสั่นมัน เออ มันต้องเฮ็ดจังซี่
โอ๊ยตายไม่แม่หาขว
ลดพุงอาหารเช้าต้องทานแค่นี้ค่ะกินเยอะไม่ได้เดี๋ยวไม่งั้นพุงมันขึ้นมามันยืดขึ้นมานะคะ แล้วก็ตอนเที่ยงเราค่อยจัดหนักสักมื้อหนึ่งแล้วก็ตอนเย็นเราก็กินแค่อินทผลัมสัก ห้าลูกพอนะคะ
วิธีอันนี้
อินทผลัมอบแห้งอยู่สั่งมาจากอันเอ่อ บาเลน
คุมน้ำหนักติตอนนี้
ควบคุมค่ะ เพราะว่าน้ำหนักขึ้นสองกิโล
ใหญ่ไปอยู่น้ำเมียจงอางเหรอ
ซีเรียสมากน้ำหนักขึ้น
ขึ้นสองกิโล
สองกิโล
ตีเลียดบ่
ปกติน้ำหนักเจ สี่สิบเอ็ด แต่ตอนนี้มันขึ้น สี่สิบสอง และ สี่สิบสาม เพราะฉะนั้นแล้วต้องลดลงไปให้มัน สี่สิบเอ็ด เหมือนเดิม
ตีเลียดอี
อืม
ขึ้นจากโลกก่อนน้ำหนัก
สี่ร้อยละค่ะ
ตีเลียดบ่บัดนี้
บ่แม่นยุ่งค่ะบ่ซี่ค่ะ
กินไข่ธรรมดาโอ้ยไข่ไม่สุกนะจ๊ะนี่
ไข่ด้วยไข่ด้วยเขาเรียกไข่ยางมาตูม อีง้ออีอีง้อ
แม่คนเยอะอย่าทำแม่ อย่าวีน
เล็กน้อยลาย
แม่อย่าวีนคนเยอะ
มึงนี่
เด็กเยอะแม่ไม่เอา
มึงนี่ ไม่รู้อะไรเลยโชว์โง่ตลอดเลยมึงอะ
โอ้ยหนูแค้นน้ำแม่
ไอ้พวนเอาน้ำส้มแก้ว
เดี๋ยวกูให้มึงกินมึงจะกินไหม
บอกเขามากินไข่จังสี
บอไม่ใช่กูจะให้มึงกินกำปั้นกูนี่
เราบอก
แม่พูดเอาน้ำโคก
มาค่ะ อย่างที่สองนะคะ
กล้วยยังนี่ฮะ
ฮะ
กล้วยยัง
กล้วยควยผัว
โอ้ยบอกจบดี
เอาจริง ๆ กล้วยผัว เวลาผัวไม่เยเราก็ช่วยตัวเองสิคะ
โอ้
แล้วก็ให้กล้วยช่วยตัวเองสิคะ
เป็นตาถือ อัน YouTube อันนี้แท้อืมฮั่น
สิบอกสู่ฟัง เบิ้งสู่เบิ้งสุกคนเลย
บ่เบิ่ง
สิสาธิตให้ฟัง
บ่เบิงบ่เคยเบิง
สาวซ้ำหน่อยเพิ่นกินกล้วยเพิ่นจะกินแบบนี้ ผู้สาวซ้ำหน่อยเนาะบ้านเคยถือเปิดซิ่งกินกล้วยก็สิกินแบบนี้
เออ
อืม กินแบบนี้บัดนี้คันผ่านผู้ชายมาแน่ได้บัดนี้ผ่านผู้ชายมาแน่กะ กินจังซี่ อืมบัดนี้คันซ้ำจ้องได้บัดนี้สิเบิ้งให้เบิ้งกินจังซี่
เอาไหมกับแม่กินดูจู
พีกก็นั่น มีพีกก็นั่นอีกกระเทยบานี่กินจังซี่บานี่กระเทย
กระเทยไปกินอยู่ไส
หืม
กินอยู่ไส
กระเทยกินแบบนี้ จ้องหัวกูรู้เว้ย กระเทยเถ่าบานี่นี่ฮะ
ใช้เหงือกรูด
รอบเดียวดิ
ติดคอซะเนาะ
แขน แขน
ว้า
ข่าวหน้าหนึ่งกระเทยสายของกล้วย
ว้า
แอนมา แขนแล้วครับพี่น้อง
ตอกได้